สวัสดีครับ ตัวไฟล์อัปเกรดเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีทั้งหมด สาม ฟังก์ชันที่เพิ่มขึ้นมานะครับ อันแรกคือ Login อันที่ สอง คือโปรโมชั่นนะครับ แล้วก็ในส่วนของการบันทึกลูกหนี้นะครับ เอ่อหลังจากที่เราเข้ามานะครับ สิ่งแรกที่โปรแกรมจะให้ทำเลยก็คือใส่รหัสของพนักงานนะครับ ซึ่งตอนนี้พี่จะทำไว้ทั้งหมด สาม รหัสนะครับ ก็คือแอดมินจะเป็นของพี่เองนะครับสำหรับในการแก้ไขเนาะในกรณีที่เราลืมรหัสนะครับ แล้วส่งมาให้พี่ช่วยทำงานหลังบ้านให้นะครับ แล้วก็เซลล์หนึ่งนะครับเซลล์หนึ่งเนี่ยจะเป็นเจ้าของร้านนะครับ สามารถเข้าได้ทุกไอคอนทุกฟังก์ชันเลยนะครับ แล้วก็เซลล์สองนะครับ อันนี้จะขายได้อย่างเดียวนะครับ ไม่สามารถทำอย่างอื่นได้เนาะสมมติพี่เข้าที่เซลล์สองก่อนแล้วกันเนาะ แล้วก็ใส่รหัสของเซลล์สองเข้าไปนะครับ ปึ๊บนะครับ เสร็จแล้วนะครับ พอเราเข้ามาที่รหัสเซลล์สองนะครับเนี่ยเราจะไม่สามารถคลิกไอคอนอื่นได้เลยนะครับ มันจะไม่เด้งไปให้เนาะ เอ่อสิ่งเดียวที่ทำได้ก็คือขายของนะครับ สมมุติเราขายของเลยแล้วกันนะครับ ก็ เราเอ่อลูกค้ามาซื้อรายการนี้นะครับทั้งหมด สิบ ชิ้นนะครับ แล้วก็พิมพ์ สิบ เท่ากับเนาะแล้วก็สแกนสินค้าเข้าไปนะครับ แล้วก็ เอ่อบันทึกนะครับ ในกรณีที่เราขายเป็นเงินสดปกตินะครับ ให้ใส่จำนวนเงินด้วยทุกครั้งนะครับ ก็สมมุติเราใส่ตรงนี้เขาจ่ายมา ร้อย บาท ก็ใส่ ร้อย บาทอย่างนี้นะครับ แล้วก็ทำการบันทึกขายเป็นปกติเนาะแต่ว่าหากลูกค้ามาซื้อเป็นเงินเชื่อนะครับ ให้เปลี่ยนตรงนี้เป็นศูนย์นะครับพอเราใส่ศูนย์บาทเสร็จตรงนี้จะเป็นสีแดงทั้งหมดนะครับ สีแดงทั้งหมดเนาะแล้วมาเลือกตรงนี้นะครับเป็นเงินเชื่อ นะครับพอเราเลือกตรงนี้เป็นเงินเชื่อแล้วนะครับ จะต้องมาที่ปรินเตอร์ทุกครั้งนะครับ เพื่อที่จะใส่ชื่อนะครับของลูกค้าก่อนนะครับ ไม่งั้นเนี่ยเราไม่รู้ว่าคนที่ซื้อเงินเชื่อคนนี้ไปคือใครเนาะ แล้วก็ใส่ชื่อเป็นสมมติชื่ออรสานะครับ แล้วก็พิมพ์อรสาเข้าไป นะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็ส่วนของที่อยู่ผู้เสียภาษีแล้วก็เลขที่ พี โอ เนี่ยไม่ใส่ก็ได้นะครับ แล้วแต่เนาะหากต้องการบิลที่เป็นเต็มรูปแบบนะครับ แล้วก็ใส่เลขที่ พี โอ ใส่ที่อยู่ใส่ เลขที่ผู้เสียภาษีเข้าไป แต่หากลูกค้าทั่วๆไปนะครับ ขาจรทั่วๆไปไม่ใช่เอาไปเคลียร์แวตเงี้ยแล้วก็ใส่แต่ชื่ออย่างเดียวก็ได้นะครับ แล้วก็กดปรินเตอร์นะครับ เพื่อที่จะปริ้นรายการเนี่ยครับใบเอกสารเนี่ยมันจะมีทั้งหมดสาม Copy เนาะก็สามารถที่จะเอาให้ลูกค้าถือกลับไปหนึ่งใบนะครับ ที่สำคัญคือตัวนี้ครับ เลขที่เอกสารตัวนี้นะครับ ที่จะใช้ในการอ้างอิงเวลาที่เข้ามาชำระเงินนะครับ หลังจากที่เราปริ้นให้เขาไปเสร็จแล้วนะเราก็กดบันทึกขายได้เลยนะครับ หลังจากที่เรากดบันทึกขายแล้วนะครับ ยอดหนี้ของอรสาเนี่ยเขาก็จะมาโชว์อยู่ในหน้านี้นะครับ คือหน้ารวมหนี้สินเนาะซึ่งเซลล์สองเนี่ยจะเข้าไม่ได้เห็นไหมครับ คนที่เข้าได้จะมีแค่เซลล์หนึ่งเท่านั้น วิธีการเปลี่ยนเซลล์นะครับ เปลี่ยน user ก็คือให้มากดตรงนี้ครับไอคอนที่เป็นรูปคนสองคนนะครับ คลิกปุ๊บนะครับ แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้เป็นเซลล์หนึ่ง แล้วก็ใส่รหัสเข้าไป นะครับ เสร็จแล้วนะครับก็คลิกเข้ามาดูนะครับอรสาลูกหนี้คนล่าสุดของเรานะครับ ซื้อสินค้าไป สิบ ชิ้นเป็นเงิน สี่สิบห้า บาทเนาะตอนนี้ยังไม่มีการชำระเงินเลยนะครับ ซึ่งการชำระเงินเนี่ยสามารถชำระได้ทั้งหมดหรือชำระบางส่วนก็ได้เนาะสมมุติว่าคนที่ชื่อกมลตอนนี้นะครับค้างชำระอยู่ สามร้อย นะครับแล้วก็เขากลับมาชำระอีก ร้อย บาทนะครับ แล้วก็มากดตรงนี้ครับใส่เลขที่บิลฟึบแล้วเราก็พิมพ์เลขที่บิลเข้าไปเลยครับ สองสองหนึ่งสองหนึ่งสี่สี่ห้าสามหก นะครับปึ๊บนะครับ มันจะบอกว่าคนชื่อกมลนะครับ ตอนนี้ค้างอยู่ สามร้อย เนาะ สมมติเขามาชำระก่อน หนึ่งร้อย บาท แล้วก็ใส่ตัวนี้ครับ หนึ่งร้อย บาท แล้วก็กดบันทึก ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ มันก็จะ record ให้นะครับ กมลก็จะเท่ากับชำระไปแล้ว หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาท เหลือค้างชำระ สองร้อย บาทเนาะ อ่าหิมะนะครับ สมมติหิมะมาชำระเนี่ย ห้าสิบ บาทที่เหลือทั้งหมดนะครับ แล้วก็กดตรงนี้ครับ ใส่เลขที่บิลนะครับ แล้วก็พิมพ์เลขที่บิลเข้าไป สองสองหนึ่งสองเจ็ดแปดสี่หนึ่งห้าเจ็ด ฟึบนะครับ แล้วก็ใส่จำนวนเงินที่เขาจ่ายเงินมานะครับ หากชำระครบจำนวนแล้ว ตรงนี้จะกลายเป็นสีเขียวนะครับ เสร็จแล้วกดบันทึก หลังจากที่เรากดบันทึกสังเกตหิมะนะครับพอกดบันทึกแล้วปุ๊บ บิลนะครับของหิมะก็จะหายไปนะครับ เพราะว่าหน้านี้นะครับพี่จะเก็บไว้เฉพาะรายการลูกหนี้ที่ค้างชำระเท่านั้นนะครับ ใครชำระครบเสร็จแล้วมันตัดออกหมดนะครับ หากเราต้องการจะไปดูประวัติการชำระเงินนะครับ ก็มาตรงนี้นะครับ กดที่ report มันจะบอกว่าตอนนี้นะครับยอดชำระนะครับหิมะเนี่ยเคยชำระไปแล้วทีหนึ่งเนาะห้าสิบ บาทนะครับ ก็จะมียอดค้างอีก ห้าสิบ เนาะ แล้วก็เมื่อกี้ชำระอีก ห้าสิบ ยอดค้างชำระก็เลยเป็นศูนย์บาทประมาณนี้ครับ สามารถดูประวัติการชำระเงินได้นะครับอ่ะแล้วก็ในส่วนของหน้าหนี้สินน่าจะประมาณนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรยากเนาะ เราทำการสแกนขายสินค้าเข้าไปนะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ หากซื้อเป็นเงินเชื่อนะครับ ให้ใส่ตรงนี้เป็นศูนย์บาทนะครับ แล้วก็มาเลือกตรงนี้เป็นเงินเชื่อนะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ กดปรินเตอร์เพื่อใส่ชื่อคน แค่นี้เองครับ ง่ายๆ เนาะอ่ะทีนี้เดี๋ยวไปดูฟังก์ชันต่อไปกันแล้วกันเนาะ ก็อย่างที่บอกอันนี้นะครับ สมมุติพี่เข้าเซลล์หนึ่งอ่ะเดี๋ยวลองตรงนี้นะครับ เข้าเซลล์หนึ่งแล้วก็ใส่เป็นรหัส เอส ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ไปที่หน้า user นะครับ ตรงนี้ user ไอ ดี จะมีอยู่เฉพาะหน้าขายนะครับ สามารถเข้าที่หน้า user ไอ ดี นะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับเราสามารถแก้ไข password ได้นะครับ มาตรงแสดงรหัสตรงนี้ฟึบเนี่ยครับ ตรงนี้ครับสามารถแก้เป็นรหัสอะไรก็ได้ตามใจเราเนาะ แต่ที่สำคัญนะครับ หลังจากที่เราแก้รหัสแล้วจะต้องซ่อนรหัสทุกครั้งนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าสมมุตินะ เราไม่ได้ซ่อนแล้วมันเปิดโชว์อยู่งี้นะครับ แล้วลูกลูกน้องนะครับ เข้าที่รหัสเซลล์สองแล้วเขาใส่รหัสผิดนะครับ แล้วพอกดล็อกอินปุ๊บ เนี่ยครับ มันจะบอกว่า password is not matching นะครับ ก็คือใส่รหัสผิดเนาะ แต่ที่สำคัญคือมันจะวิ่งมาที่หน้านี้ด้วยนะครับ เพื่อมาโชว์ว่าตอนนี้รหัสที่ถูกต้องมันคืออะไรนะครับ ดังนั้นถ้าเราไม่ซ่อนเนี่ยเขาจะเห็นรหัสของเซลล์หนึ่งด้วยนะครับ ก็คือตัวที่สำคัญเนาะให้ใส่ให้ถูกต้องนะครับอ่ะก็วิธีการนะครับก็คือกดตรงนี้ครับซ่อนรหัสมันก็จะซ่อนแหละเรียบร้อยนะครับ ทีนี้พอเซลล์สองก็ใส่ใส่รหัสผิดนะครับ สมมุติเขาใส่รหัสเป็นอะไรก็ไม่รู้แหละใส่ผิดปุ๊บเห็นไหมครับ มันก็จะมาที่หน้านี้แหละ แต่เขามองไม่เห็นรหัสนะครับ เพราะว่าเราซ่อนไว้นั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว user อีกอันนึงนะครับ ฟังก์ชันอีกอันนึงก็คือตัวโปรโมชั่นนะครับ โปรโมชั่นนะครับจะเข้าได้เฉพาะหน้า user เท่านั้นนะครับ เอ่อ user หนึ่งเท่านั้นนะครับที่สามารถเข้าได้เนาะมันจะอยู่ในหน้า user นี่แหละนะครับพอเรากดมาปุ๊บเนี่ยครับตัวไอคอนจะเป็นรูปโทรโข่งนะครับแล้วก็กดโทรโข่งเข้ามา เนี่ยครับจะเป็นตัวโปรโมชั่นที่พี่ทำ test ไว้นะครับ ทีนี้นะครับสมมุติพี่ทำให้ดูอันหนึ่งแล้วกัน ตัวโปรโมชั่นวิธีการทำโปรโมชั่นนะครับก็เริ่มจากการสแกนเข้าไปที่คอลัมน์บาร์โค้ดนะครับ ปุ๊บนะครับพอสแกนเข้าไปเสร็จแล้วตรงนี้มันชุดละสามสิบห้าบาทพี่จะทำเป็นแบบสามชุดร้อยนะครับพี่ก็พิมพ์ตรงนี้ไว้ก่อนเลยนะครับสามชุดร้อย นะครับแล้วก็ใส่ตรงนี้นะครับสามชุดร้อยนะครับแสดงว่าหนึ่งเซตของมันจะมีทั้งหมดสามชุดแล้วก็พิมพ์หนึ่ง สอง สามนะครับถ้าซื้อหนึ่งอันจ่ายสามสิบห้าบาท ถ้าซื้อสองอันจ่ายเจ็ดสิบนะครับถ้าซื้อสามอันจ่ายหนึ่งร้อยนี่ครับวิธีการทำโปรโมชั่นจะเป็นประมาณนี้เนาะสามชุดหนึ่งร้อยบาทหนึ่งเซตของมันก็คือสามชุดเนาะทีนี้เวลาเราทำพี่อยากทำให้ทำเผื่อนะครับเผื่อลูกค้าเขาซื้อสองชุดนะครับสองเซตสองเซตนะครับก็คือชิ้นที่สี่ชิ้นที่ห้าชิ้นที่หกนะครับชิ้นที่สี่เนี่ยก็ขายหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาท ชิ้นที่ห้าขายหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับชิ้นที่หกเราจะขายสองร้อยบาทประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วเราลองขายดูนะครับอ่ะ พี่สแกนขายชิ้นที่หนึ่งนะครับ พอสแกนขายชิ้นที่หนึ่งสังเกตตรงนี้นะครับในส่วนของมูลค่าเนาะมันก็จะโชว์สามสิบห้าบาทนะครับพอชิ้นที่สองก็จะเป็นเจ็ดสิบใช่ไหมครับพอชิ้นที่สามปุ๊บก็จะเป็นหนึ่งร้อยบาท นะครับจริงๆต้องเป็นหนึ่งร้อยห้าบาทใช่ไหมแต่เมื่อกี้เราทำโปรโมชั่นเป็นสามชุดร้อยไงพอชุดที่สามปุ๊บก็จะเป็นหนึ่งร้อยบาทนะครับชุดที่สี่ก็หนึ่งร้อยสามสิบห้าชุดที่ห้าจะเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเนาะชุดที่หกก็จะเป็นสองร้อยบาทประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใส่จำนวนเงินที่ลูกค้าชำระมานะครับแล้วก็กดบันทึกขายได้เลยนะครับอันนี้คือในส่วนของตัวโปรโมชั่นนะครับก็ประมาณนี้นะครับที่เพิ่มขึ้นมาในสามฟังก์ชันเนาะส่วนฟังก์ชันอื่นที่เป็นฟังก์ชันปกติก็ไปดูที่คลิปเต็มได้เลยครับผมหากมีอะไรต้องการเพิ่มเติมก็แจ้งได้นะครับ